สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมีลูกค้านะครับ ได้เดินทางมาจากนะครับอ่าจังหวัดอำนาจเจริญนะครับอำเภอปทุมราชวงศานะครับ วันนี้นะครับลูกค้าเข้ามาที่ร้านนะครับ มาอ่าซื้อเครื่อง เป็นคูโบต้านะครับ เครื่อง แซด ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ เป็นรุ่นมือหมุนนะครับ นี่นะครับ แซด ที คูโบต้ารุ่นมือหมุนนะครับ รุ่นใหม่นะครับ ของทางสยามคูโบต้านะครับ สินค้ามีรับประกันสามปีนะครับ จากทางบริษัทสยามคูโบต้านะครับ ตอนนี้ก็ได้เติมน้ำมันเครื่อง ให้ลูกค้านะครับ แล้วก็เติมน้ำมันดีเซล อ่า บี เจ็ด หรือน้ำมันโซล่านะครับ ให้ลูกค้านะครับ เติมน้ำในหม้อน้ำเสร็จแล้วก็จะลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ ต่อไปนะครับ เนี่ยก็จะให้ช่างลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ ก็จะลองเครื่องให้อ่า ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ เสียง ไฟหน้านะครับ เปิดไฟหน้าแล้วนะครับ อ่า เปิดปิดให้ดูนะครับ จะเร่งเครื่องนะครับ ให้ลูก เร่งเครื่องให้ลูกค้านะครับ รอบเดินเบานะครับ เครื่องก็เร่งทันใจนะครับ ของสยามคูโบต้านะครับ ตัว แซด ที รุ่นใหม่นะครับ พลาดพ่อเหรอ ลองเครื่อง เสร็จแล้วนะครับ ราคาเครื่องนะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับ อ่า สามารถจัดส่งได้นะครับ ทั้งทาง ไปรษณีย์นะครับ เก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ ทางทางไปรษณีย์นะครับ ราคา ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ เวลาส่งไปรษณีย์จะไม่ได้รวมค่าส่งนะครับ ค่าส่งก็ต่างหากนะครับ ส่วนว่าลูกค้าอยากได้โทรมาสั่งนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ เครื่องรถไถหรือหัวรถไถนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์หกสอง เจ็ดห้าสี่ ห้าหกหกห้า นะครับ และอีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ ศูนย์แปดหก เก้าหกสอง หกหนึ่งหกหนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ